นะครับกองชุดนี้นะครับจะเป็นที่นิยมแพร่หลายนะครับทางด้านของประเทศจีนนะครับทางมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับชุดนี้นะครับเป็นทางอาจารย์จากปีนังนะครับเดินทางมาสอนพวกเรานะครับนะครับ อันนี้ก็จากทีมสมาคมสิงโตมังกรวูซูประเทศไทยนะครับจากสมาคมกีฬาวูซูแห่งประเทศไทยนะครับ มาร่วมเฉลิมฉลองกิจกรรมกีฬาของมกรุงเทพธนบุรีให้ยิ่งใหญ่ มากยิ่งขึ้นนะครับนะครับผม
ทำให้โด่งดังจากเสียงกลองในวันนี้
ใช่ครับผม
นะครับ
ทุกคนที่มาเรียนที่นี่ได้ฟังกลองที่อยู่ในที่นี้แล้วก็จะโชคดีเพราะว่ากลองพันคิงนำความโชคดีมาให้
ครับผม
นะครับเสียงกลองก็จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความโด่งดังดังเสียงกลองที่ท่านได้ยินอยู่นะครับ
สุดยอดมากนะครับเป็นการแสดงที่มงคลในเนื้อหาของตัวเองด้วย
ครับ ต้อง ถูกต้องครับผมถูกต้องครับแล้วยังไม่สุดเท่านี้เดี๋ยวยังมีการแสดงอีกสามชุดสี่ชุดนะครับ
นะครับ ที่ได้เตรียมมาพิเศษสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลย
เพื่อวันนี้โดยเฉพาะ
ครับผม
เดี๋ยวยังมีไฮไลท์ตอนท้ายอีกนะครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฮไลท์คืออะไร
เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
อ่า ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
ครับ
นะครับกลองอย่างเดียวจะสามารถบรรเลงเพลงได้หกนาทีเจ็ดนาทีโดยที่ไม่มีอุปกรณ์อื่นร่วมเลย
นะครับเป็น
เพราะฉะเพราะฉะนั้นจังหวะจะต้องเยอะมากนะครับ
แล้วก็ตัวผู้ที่ทำการแสดงเองก็ต้องมีความจำ
ครับ
ที่ดีในการชำนาญในการแสดง
ต้องครับถูกต้องครับท่านอาจารย์
นะครับ ในการประสานเสียงกลอง
ถูกต้อง
นะครับโอ้โห
ครับ
หลายๆใบ การตีเข้าจังหวะให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
ถูกต้องครับอาจารย์บางทีเนี่ยโน้ตโน้ตโน้ตมีสามโน้ตแต่ต้องตีออกมาให้เป็นโน้ตเดียวอ่า
ครับผม แสดงถึงความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ถูกต้องเหมือนอย่างเช่นที่เราจัดกีฬาครั้งนี้
นะครับ ครับผม
ก็เพื่อต้องการความสามัคคีแล้วเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน
ใจ ครับผมถูกต้องครับ
ภายใต้ธงของมกรุงเทพ
ธนบุรี
ธนบุรีนะครับอันนี้คือดำริของท่านอธิการนะครับท่านอยากให้มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับทางด้านกีฬา
ครับ ครับผม
ส่งเสริมสุขภาพแล้วยังส่งเสริมความสามัคคีอีกครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น
และการจัดจัดโชว์นะท่านบอกเต็มที่ต้องยิ่งใหญ่
นะครับต้องยิ่งใหญ่ให้สมกับเป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ถูกต้องครับ อันนี้ก็คือพัดเห็นไหมพัดก็เหมือนกับความโชคดีมาให้ท่านนะครับ
นะครับโชคดีทั้งคนที่ทำการแสดงโชคดีทั้งคนที่ได้ฟัง
ผู้ชม ที่มาร่วมอยู่ในวันนี้ณสถานที่แห่งนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาเสียง มาผสมกับเสียงกลอง
อันนี้ ผู้ที่ทำการแสดงที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วยหรือเปล่าครับ
อ่าอันนี้เป็นของทีมสมาคมกีฬาวูซูครับ
ครับผม
ซึ่งร่วมกับทีมมกรุงเทพเราเนี่ยนะครับมกรุงเทพธนบุรี
อ๋อ ครับ
ร่วมกันจัดแสดง
ครับ
รวมกันให้มันยิ่งใหญ่ อย่างมังกรที่เป็นนักแสดงของเราทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้เป็นความสามารถที่ได้ซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดีแล้วก็นำมาเรียกว่า
อ่า มาจอยกัน
แสดงมาจอยกัน
มาจอยกัน
ครับผม
จบแล้วครับขอเสียงตบมือดังๆกับกองพันนะครับ ใครตบก็ขอให้โชคดีนะครับ
นะครับ
อ่า
ใครตบขอให้รวยขอให้รวย
อ่ารวยไม่พอ
ขอ